โอ้ย ฉันว่ากำลังจะบ้าตาย เพราะมันไม่รู้แล้วจริงๆว่าอะไรคือซีรีส์ อะไรคือเบื้องหลัง หลิงออมเล่นกันจนเส้นแบ่งระหว่างคาแรคเตอร์กับชีวิตจริงหายไปเลย คือฉันตั้งใจจะมาดูละครนะ แต่มันดันกลายเป็นฉันต้องมานั่งวิเคราะห์เคมีสองคนนี้แทน ทุกซีนที่ออกมามันไม่ใช่แค่การแสดงแล้ว มันคือความเป็นธรรมชาติที่โคตรจริง เหมือนกำลังแอบมองคนสองคนที่เผลอหลุดความรู้สึกในใจออกมาโดยไม่ตั้งใจ พี่หลิงนี่นะ เวลาสวมบทตะวันคือโคตรหมาน้อยที่อ้อนแฟนแบบไม่ต้องใช้คำพูด แค่เบี่ยงหน้า แค่ช้อนตาขึ้นมอง หรือแม้กระทั่งทำท่าจะให้จุ๊บโดยไม่พูดสักคำ มันก็ทำให้หัวใจคนดูอย่างฉันละลายได้แล้ว แล้วก็หันไปเจอน้องออม ฉันถึงเข้าใจทุกการกระทำของนางเลยว่าทำไมถึงยอมแพ้ ทำไมถึงบอกว่าสาบานก็ตายฟรี ก็เพราะใครจะไปทนความอ้อนแบบนั้นไหว มันไม่ใช่การแสดงแล้ว มันคือแรงดึงดูดที่สองคนนี้มีให้กันจริง ๆ แล้วที่ทำให้ฉันสับสนจนแทบอยากเอาหน้าจอไปเขย่าก็คือ เบื้องหลังกับเบื้องหน้า มันโคตรไม่ต่างกันเลย ตอนที่กองถ่ายปล่อยคลิปออกมา ฉันก็แบบ เอ๊ะ นี่ถ่ายอยู่จริง ๆ หรือกำลังซ้อม หรือจริง ๆ แล้วมันไม่ต้องซ้อมด้วยซ้ำ เพราะทุกการแตะ ทุกการมอง ทุกการหัวเราะ คือมันไหลออกมาเองตามใจ ไม่ใช่แค่เพราะบทบังคับ แต่เพราะใจมันอยากให้เป็นแบบนั้น ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกหลอกให้ดูซีรีส์ที่ไม่ใช่ซีรีส์นะ คือเรื่องบนจอนั่นแหละ แต่ชีวิตจริงข้างหลังก็เดินคู่ขนานไปด้วย มันเลยทับกันจนฉันแยกไม่ออกแล้วว่า หลิงออมกำลังเล่นหรือกำลังรักกันอยู่จริง ๆ กันแน่ แล้วที่น่าหมั่นไส้สุดคือ ยิ่งพยายามจะบอกตัวเองว่า โอเค เขาเป็นนักแสดง เขามืออาชีพ ฉันก็ยิ่งเจอหลักฐานใหม่ๆ ที่แหกปากบอกชัดๆว่า ไม่ใช่แค่การแสดงโว้ย สรุปคือ หลิงออมสำหรับฉันไม่ได้เป็นแค่คู่จอ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่หลอมรวมการแสดงเข้ากับชีวิตจริงจนกลายเป็นเรื่องเดียวกัน ต่อให้ใครจะมาเถียงว่ามันก็แค่การทำงาน ฉันก็พร้อมจะยืนขึ้นเถียงกลับแบบไม่ยอมแพ้ว่า ไม่จริง มันมีบางอย่างที่มากกว่านั้น เพราะแววตากับรอยยิ้มแม่งหลอกกันไม่ได้เลย